วยงามเฉิดฉันดังสวรรค์เมืองเพชรบุรี
รำวงเพชรบุรีครับ ครับของชมรมทุ่งแสงตะวัน
ชะอำเอวบางยิ้มของงามช่างสวยกะไรสวยขาดบาดใจมองที่ไรหลงรักคนดี
นั่งแก่งกระจานส่งยิ้มหวานที่ใจทุกทีร้อยวันพันปีก็จะมีรักเรื่อยไปบัลลาตากลมเขานิยมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
เห็นแล้วเพลินใจสุขหรือไทยจังเลย
ถอยเมื่อไหร่ย่ำเมื่อนั้น ท่าที่หนึ่งไขว้หน้าไป ไขว้กลับท่าที่สองถอยแล้วย่ำเท้าเพื่อเปลี่ยนทิศ เริ่มท่าที่หนึ่งใหม่ กับมีแค่สองท่า หรือว่าสองแปดแค่นั้นเองครับก็สามารถสวยงามได้ ซึ่งเป็นบาสโลปแท้ๆนะครับ ฮึบ
ถ้ายางรำไปส่งยิ้มไปจังสวยแจ่ม
เอาแม่มบ้านแหลมก็สวยชะแลมเหมือนกัน
ขนมหม้อแกงหน้าแดงแดงช่างหวานมัน
สวยงาม
ตาลตะโนดบ้านฉันเอาแขกหัวล้านก็มีตาลตะโนดบ้านฉันเอาแขกหัวล้านก็มีเมืองคนใจเด็ดแต่งดังเพชรชั้นดี
รำวงคืนนี
ครับเสน่ห์ก็อยู่ที่มือและเท้านะครับ
้
ครับ
น้องอย่าปล้องก็ไม่เป็นสองรองใคร
เขาน้อยหน้าใสเมืองเพชรก็ใจมากมี
คำขวัญบ้านเราฟังแล้วก็เข้าใจดีจากดังที่ที่เมืองเพชรนี้ก็ภูมิใจเอา
ค่อยไปแล้วก็ค่อยกลับถอยหลังแล้วก็ย่ำ ครับเริ่มท่าที่หนึ่งอีก ท่าที่สองก็ถอยหลัง
เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระ เขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงาม
ค่อยไป ค่อยกลับ ถอยเมื่อไหร่ย่ำเมื่อนั้น ขอขอบคุณทุกท่านครับจากใจจริงครับครูผู้กองร้อยตำรวจเอกวิทูลจำนานขอบคุณครับ